โอเคครับ สวัสดีชาว NotebookSPEC ทุกๆคนนะครับ อยู่กับ admintun เช่นเคยนะครับ และวันนี้ครับเราอยู่กับเคส 2 ตัว และก็ power supply อีก 2 ตัวนะครับ บอกเลยว่าเคส 2 ตัวนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นของแบรนด์ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Tsunami ครับ แน่นอนว่าแบรนด์ Tsunami เนี่ยเป็นแบรนด์ผู้ผลิต gaming gear นะครับ เคสคอมพิวเตอร์ และก็ power supply ที่อยู่คู่เมืองไทยมานานกว่า 20 ปีเลยทีเดียวนะครับ และแน่นอนครับว่านี่ก็คือเคสรุ่นใหม่ ซีรีส์ใหม่จากแบรนด์ Tsunami แล้วก็ Power supply อีก 2 ตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าเคส 2 ตัวนี้มันมีอะไรพิเศษ แต่บอกเลยว่าเป็นเคสที่เน้นราคาถูกแต่การออกแบบเนี่ยดูแพงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเคสตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับเคสทางซ้ายมือของผมตัวนี้ครับ สีขาวโดดเด่นเป็นสง่าตัวนี้มีชื่อว่า Tsunami Pro Hero K2 นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายสีให้เลือกด้วยกันนั่นแหละฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเคสสีขาวครับ ด้านนอกตัวเคสเนี่ยจะเป็นวัสดุพลาสติก ABS ครับ เกรดที่ค่อนข้างดีนะครับ หนาอยู่พอสมควรงานประกอบเนี่ยเขาประกอบออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ สัมผัสแล้วไม่มีสะดุดไม่มีสากมือนะครับ เรียบตลอดทั้งแนวตัวเครื่องถือว่างานประกอบและก็วัสดุทำออกมาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้พลาสติกทั้งด้านบนแล้วก็ด้านหน้านะครับ วัสดุโดยรวมนะครับตัวเคสด้านในเนี่ยจะเป็นวัสดุโลหะนะครับในส่วนนี้ในส่วนของพัดลมนะครับด้านหน้าจะมีพัดลมมาให้ถึง 3 ตัวด้วยกัน เป็นพัดลมขนาด 120มิลลิเมตรนะครับตัวนี้จะเป็นพัดลมที่มี LED สีแดงนะครับมีเม็ด LED เนี่ยถึง 33 จุดต่อพัดลม 1 ตัวนั่นแหละฮะถือว่าเป็นเคสที่ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามครับ เน้นโทนสีขาวแดงเป็นหลักนั่นเองนะฮะในส่วนนี้ ในส่วนของด้านบนตัวเคสครับ ตัวนี้ก็จะเห็นกับพอร์ต connector นะครับ เชื่อมต่อกับพอร์ต USB 2.0 ครับ มี 2 พอร์ตนะครับ USB 3.0 เนี่ยให้มา 1 พอร์ต แล้วก็ AUX 3.5 มิลลิเมตรให้มา 2 พอร์ตเช่นกันนะครับ เป็นไมค์ and headphone นั่นเองนะครับ และในส่วนของปุ่ม power และปุ่ม reset นะครับ จะอยู่ตรงด้านตัวเครื่องทางฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยแหละฮะ มีปุ่ม power ด้านหน้า แล้วก็ปุ่ม reset อยู่ด้านหลังนะครับ สามารถกดได้ง่ายๆ สบายๆนั่นเองนะ ในส่วนของด้านบนครับตรงนี้นะก็จะมีในส่วนของช่องระบายอากาศนะครับ เป็นช่องเป่าลมออก ซึ่งก็จะติดตั้งตะแกรงป้องกันอะไรแบบน็อตหล่นมีฝุ่นลงไปอะไรประมาณนี้ครับ สามารถป้องกันฝุ่นได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะ ป้องกันจิ้งจกตกลงไปด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ โอเคครับ ซึ่งก็จะติดตั้งพัดลมด้านบนได้อีก 2 ตัวเช่นกันนะครับ แต่จุดเด่นหลักๆของเคสตัวนี้ครับแน่นอนว่าจะเป็นด้านข้างครับ นี่เลยครับในส่วนของด้านข้างนะ บอกเลยครับว่าด้านข้างฝาใสๆแบบนี้ครับจะเป็นกระจกครับ เป็นกระจก tempered glass มีความหนามากถึง 6 มิลลิเมตรด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อดีของกระจก tempered glass นะครับหนึ่งเลยนะฮะ มีความสวยงามกว่าอะคริลิกอย่างแน่นอนครับ สวยงามยังไง มันจะช่วยป้องกันนะครับรอยขนแมวนะครับรอยขีดข่วนได้ดีกว่าอะคริลิกนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้งานการดูแลรักษาเนี่ยก็ง่ายกว่าอะคริลิกอีกด้วย ไม่ต้องแบบว่าเอาผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดเช็ดค่อยๆถนอมมันนะฮะแบบนี้ก็สามารถเช็ดไว้ได้แบบสบายๆครับเกิดรอยได้ยากมากอีกทั้งยังทนทานแล้วก็สวยงามกว่าอะคริลิกอีกด้วยนะครับเดี๋ยวลองเปิดมาให้ดูเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีจุดยึดน็อตครับทั้งหมด 4 จุดนะฮะไม่ต้องไขน็อตจากหลังเครื่องแต่อย่างใดนะครับสามารถหมุนน็อตออกมาได้เลยนะครับในส่วนนี้ นี่นะครับพอถอดน็อตออกมาแล้วนะครับมีน็อตทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะก็สามารถถอดกระจกตัว tempered glass นี้ออกมาได้นะครับสังเกตว่าติดฟิล์มกันรอยมาให้เนาะติดฟิล์มกันรอยมาให้สามารถลอกออกได้นะครับตรงนี้นี่ครับลอกออกมาได้นะ ปั๊บเราสามารถลอกออกได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับตรงนี้ใครจะบอกว่าเอ๊ะกระจกทำไมมันขุ่นจังเลยมันจะเป็นฟิล์มกันรอยนะครับกันรอยในมือระหว่างขนส่งตรงนี้นะก็สามารถลอกออกมาได้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเคสด้านในดีกว่านะฮะสำหรับตัวเคสด้านในนะครับได้ว่าข้างในเนี่ยมีพื้นที่โล่งเป็นอย่างมากนะครับโล่งจากอะไรเพราะว่าในส่วนนี้จะไม่มี drive bay มาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของการติดตั้งไดรฟ์ DVD ROM ต่างๆตัวนี้จะตัดออกทั้งหมดนะครับเพราะว่ายุคนี้แล้วมัน DVD มันก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นอะไรมากมายนะครับส่วนการติดตั้งฮาร์ดดิสก์เดี๋ยวผมบอกอีกทีครับว่าเขาจะไปติดตั้งกันที่ตรงไหนนะฮะแต่สำหรับการรองรับเมนบอร์ดนะครับสามารถรองรับเมนบอร์ดได้ทุกขนาดตั้งแต่ ITX MATX จนถึง ATX หรือว่าใหญ่กว่า ATX ก็ได้นะครับสำหรับเคสตัวนี้ซึ่งสามารถติดตั้งได้หมดทุกแบบทุกขนาดนะครับสำหรับเมนบอร์ดในส่วนของด้านล่างตัวเคสนะครับตรงนี้นะโซนนี้เลยนะครับ จะเป็นกล่องนะครับกล่องที่ตัวเป็นที่ครอบ power supply นะครับเป็นที่ครอบ power supply มีติดตั้งมาให้อยู่ตรงนี้แน่นอนว่ามันจะช่วยในเรื่องของความสวยงามครับซ่อน power supply ไปเลยไม่ต้องให้เห็นครับสายไฟรกรุงรังอะไรสามารถเก็บไว้ในช่องนี้ได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ยังช่วยปรับทิศทางลมครับไม่ให้อากาศร้อนจาก power supply หรือความร้อนจาก power supply เนี่ยแผ่ขึ้นไปโดนเมนบอร์ดการ์ดจออะไรต่างๆช่วยให้อุณหภูมิภายในเคสเนี่ยเย็นขึ้นด้วยนั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างดีสามารถรองรับ power supply ได้ทุกขนาดตั้งแต่ขนาดเล็ก 500 วัตต์จนไปถึงขนาดใหญ่ 1,200 วัตต์ก็สามารถใส่ด้วยกันได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับในส่วนของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์หรือ SSD ขนาด 2.5 นิ้วนะครับตรงนี้เลยนะก็สามารถติดตั้งได้ทั้งหมดครับ1ตัว 2 ตัวนะครับตรงนี้ก็จะสามารถเอาฮาร์ดดิสก์เนี่ยแปะเข้าไปได้เลยหรือว่าเป็น SSD ก็สามารถติดตั้งแปะตรงนี้เข้าไปได้เลยแล้วก็ไขรูยึดน็อตครับได้ตรงนี้ 2 จุดนะฮะตรงส่วนด้านบนตรงนี้ครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถติดพัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรเพิ่มเข้าไปได้อีก 2 ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับติดตั้งเพื่อความสวยงามหรือว่าช่วย power supply ในการระบายความร้อนก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ ในส่วนของระบบ water cooling นะครับแน่นอนว่าสามารถติดตั้งชุดน้ำปิดหรือว่าชุดน้ำเปิดได้แล้วแต่จะไป built in นะครับตรงนี้ตัวเครื่องครับสามารถรองรับ radiator นะครับได้ทั้งหมดกี่ตอนเอ่ยตรงนี้จะมี 1 2 3 ด้านหน้าตัวเครื่องครับตรงแถบนี้จะติดตั้ง radiator ได้ทั้งหมด 3 ตอนครับหรือว่าหม้อน้ำนั่นแหละนะฮะหม้อน้ำ3ตอนแล้วก็ตัวเครื่องด้านบนนะครับแถบนี้นะฮะสามารถติดตั้งหม้อน้ำได้ทั้งหมด 2 ตอนด้วยกันนะครับซึ่งหม้อน้ำก็เป็นขนาดมาตรฐานครับ 120มิลลิเมตรแล้วก็ขนาดความหนาครับผมแนะนำว่าด้านบนเนี่ยนะฮะติดตั้งหม้อน้ำขนาดความหนามาตรฐานครับ30มิลลิเมตรก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานใน Case ตัวนี้นะฮะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมเกรงว่าอาจจะติดเมนบอร์ดติด sink ระบายความร้อนอะไรก็ได้นะครับก็ต้องดูด้วยว่านะครับระหว่างเมนบอร์ดกับเจ้าตัว radiator เนี่ยจะชนกันหรือเปล่าต้องดูด้วยเพราะเมนบอร์ดแต่ละคนหม้อน้ำแต่ละคนชุดน้ำแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปก็ลองดูครับเพราะว่า Case ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการนำไป DIY นำไป custom ปรับแต่งเพิ่มเติมได้อย่างอิสระกันเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของตัว Case อีกฝั่งนึงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาปิดแบบโลหะเหมือนปกติ Case ทั่วไปธรรมดานะครับสามารถเปิดได้โดยการถอดน็อตด้านหลังครับ2ตัวหมุนออกมาแล้วก็เปิดออกมาได้นะครับตรงนี้นะฮะ ส่วนประกอบงานประกอบเนี่ยค่อนข้างเรียบเนียนครับ ฝาตัว Case ค่อนข้างหนาฮะทำออกมาค่อนข้างดีสำหรับคนที่ต้องการแต่ง Case สวยงามนะครับแน่นอนว่าการจัดสายไฟก็เป็นส่วนสำคัญนะครับซึ่งพื้นที่ในการจัดสายไฟแถบนี้เนี่ยสามารถยัดสายไฟยัดไปได้ครับยัดได้อย่างเต็มที่ครับมีพื้นที่มีช่องว่างสำหรับการจัดสายไฟแบบเหลือเฟือนั่นเองนะครับอีกทั้งในส่วนนี้ครับยังมีแถบตีนตุ๊กแกนะครับสีแดงนะสำหรับรัดสายไฟมีมาให้ด้วยถึง3จุดด้วยกันนะครับนี่เลยสามารถแกะออกมาได้นะฮะสามารถปรับแต่งเปลี่ยนมุมอยากจะมัดสายไฟติดกับตรงไหนมัดยังไงก็สามารถมัดได้หมดนั่นเองนะฮะอีกทั้งครับตัว Case เนี่ยยังออกแบบมาให้มีจุดร้อยครับ cable tie เพื่อยึดสายไฟอีกหลายจุดก็เรียกได้ว่ากระจายอยู่ทั่วๆเลยนะครับเพื่อการจัดสายไฟที่มีประสิทธิภาพเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะอีกทั้งครับ plate ตรงนี้ยังมีการเจาะออกไปนะครับเจาะออกไปเพื่อในการระบายความร้อนส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อการเปลี่ยนระบบ water cooling หรือระบบ ชุดระบายความร้อนนะครับที่มี backplate ติดด้านหลังเมนบอร์ดก็ไม่ต้องรื้อเมนบอร์ดออกมาก็สามารถถอดเปลี่ยนชุดระบายความร้อนได้แบบง่ายๆนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็จะเจาะช่องมาให้ด้วยนะครับซึ่งการจัดสายไฟตัว Case นี้บอกเลยว่าสามารถจัดได้ง่ายมากๆครับไม่ต้องห่วงว่าสายไฟจะไปตุงอยู่ข้างหลังปิดฝาไม่ได้อันนี้หมดห่วงแน่นอนนะฮะสำหรับในส่วนของโซนด้านล่างตรงนี้นะครับแน่นอนว่าตัวนี้คือตำแหน่งของส่วนการติดตั้ง Power supply นะครับก็สามารถติดตั้ง Power supply ได้ตรงนี้ สามารถโยงสายไฟนะครับลอดสายไฟไปโผล่รูไหนก็ได้เพราะว่ามีรูสำหรับโผล่สายไฟเนี่ยเยอะแยะมากมายตรงนี้ด้านบน 1 จุด ตรงนี้ 1 จุด ตรงนี้ก็อีก 6 ช่องนะครับการจัดสายไฟแบบสบายๆนะตรงนี้ส่วนของฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 ครับตรงนี้ก็จะมี Drive Bay แบบเป็นถาดมาให้นะครับสามารถถอดใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ครับแบบง่ายๆโดยไม่ต้องใช้น็อตยึดแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าตัวถาดตัวนี้เนี่ยจะมีเดือยมาให้นะครับเพียงแค่ง้างถาดออกมาปั๊บใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วเดือยตัวนี้เนี่ยจะทำการล็อกฮาร์ดดิสก์ให้แบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องไขน็อตแต่อย่างใดนะครับถือว่าสามารถถอดเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ได้อย่างรวดเร็วว่องไวโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือแต่อย่างใดนั่นเองนะฮะถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีครับรองรับทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับสำหรับฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วนะโอเคครับมาดูตัวเครื่องด้านหลังกันมานะครับตรงนี้นะครับจุดเด่นๆเลยนะ จุดเจาะพอร์ตสำหรับติดตั้ง Backplate Back IO Panel ครับ ตรงนี้สำหรับติดตั้งเมนบอร์ดโดยเฉพาะนะ ก็รองรับการติดตั้งเมนบอร์ดครับได้ทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อกันเลยนะครับตรงนี้ส่วนสล็อต PCI นะครับก็จะสามารถติดตั้ง PCI ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 สล็อตด้วยกันสำหรับตัวนี้ครับ แล้วในส่วนของตัวส่วนติดตั้งยึด Power Supply นะครับก็จะเป็นน็อตแบบมีหัวมาให้นะฮะสามารถถอดเปลี่ยน Power Supply ได้โดยไม่ต้องใช้ไขควงแต่อย่างใดครับ เอามือหมุนออกมาได้เลยนะครับน็อตทั้ง 4 จุดตรงนี้นะครับหมุนออกมาได้แบบง่ายๆ นี่เองนะฮะน็อตของเขาครับผมโอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากสำหรับด้านหลังนะฮะก็เป็นการออกแบบเหมือนเคสระดับมาตรฐานทั่วไปนะครับในส่วนนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองแยกชิ้นส่วนกันดูดีกว่าว่าจะเปลือยตัวเคสนี้ได้แค่ไหนครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองถอดตัวเคสนี้นะครับบอกเลยว่ามันถอดง่ายๆมากๆนะครับสำหรับด้านบนแล้วก็ด้านหน้านะฮะแค่ใช้มือครับมือดึงออกมาเลยนะครับตรงนี้ดึงออกมาครับตรงๆนี่ครับหลุดออกมาแล้วง่ายๆส่วนด้านบนนะครับก็เหมือนกับด้านหน้าเช่นกันนะครับเพียงแค่จับตรงนี้ครับแล้วก็งัดมันออกมานะฮะก็สามารถเปิดตัวเครื่องออกมาได้เช่นกันนะครับตัวนี้ก็จะมีสายไฟร้อยต่างๆ ติดตั้งหม้อน้ำอะไรก็ตามแต่ที่อยากจะบิวที่อยากจะทำก็สามารถทำได้แบบง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องใช้ไขควงเพียงแค่ดึงออกมาตรงๆนะครับเพราะว่าตรงนี้จะมีสลักล็อกมาให้นะถอดเข้าถอดออกได้แบบง่ายๆทำความสะอาดได้ง่ายๆนะครับสำหรับเจ้า Hero K2 ตัวนี้ครับผมตัวเครื่องด้านใต้นะครับนอกจากจะมีขาตัวเครื่องแล้วที่จะยกตัวเครื่องให้สูงจากพื้นนะครับยังมีฟิลเตอร์ที่จะช่วยกรองฝุ่นที่จะเข้าสู่ Power supply ให้อีกด้วย ซึ่งฟิลเตอร์ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับถอดออกมาแบบง่ายๆเลย ตัวฟิลเตอร์ก็จะอ่อนๆหน่อยๆนี่ครับฟิลเตอร์ของมันนะสามารถถอดออกไปล้างทำความสะอาดได้นะครับนี่ส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของโลโก้ Tsunami นะครับอยู่ตรงนี้เป็นสกรีนลายครับ Tsunami สีเงินโครเมียม ถือว่าค่อนข้างสวยงามมากๆ ดูเล็กๆ ไม่น่าเกะกะแต่อย่างใดนะครับตรงนี้ก็เรียกได้ว่านะครับตัวเคสนี้ออกแบบมาตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับเจ้า Pro Hero K2 ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจก tempered glass หนา 6 มิลลิเมตรเอง แล้วก็ตัวเคสโดยรวมภายในนะครับที่รองรับได้ทุกอุปกรณ์การ์ดจอจะยาวแค่ไหนก็ใส่ได้เมนบอร์ดจะใหญ่แค่ไหนก็ใส่ได้ แถมน็อตแถมสายรัดแถมอุปกรณ์ทุกอย่างมาให้ครบกับการประกอบคอมครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันครับกับเจ้าตัวนี้ครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจ้องมองมานานแล้วว่าเคสตัวนี้เฮ้ยทำไมมันดูผิดแปลกแหวกตาไปจาก เคสปกติทั่วไปนะครับ เพราะว่าเคสตัวนี้เนี่ยมันเป็นเคสที่มีกระจก tempered glass ครับรอบด้านกันเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าตัวนี้ครับมาพร้อมกับกระจกถึง 4 บานด้วยกันนะครับได้แก่ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า และก็ด้านบนนะครับซึ่งเป็นกระจก tempered glass หนา 6 มิลลิเมตรครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นกระจกเนี่ยออกจากลักษณะสีชาๆตัดแสงหน่อยๆ เพื่อไม่ให้แสงในเคสเนี่ยแยงตาผู้เล่นเวลาใช้งานมากจนเกินไปนั่นเองนะครับ บอกเลยครับกระจกหนามาก บอกเลยครับทุกด้านเป็นกระจกทั้งหมด ซึ่งข้อดีของ tempered glass ก็อย่างที่ทราบกันว่ามันช่วยป้องกันขนแมว ทนทานกว่าพลาสติกหรืออะคริลิกทั่วไปนั่นเองนะครับตรงนี้โอเค จุดเด่นหลักๆของมันครับคือพัดลมครับ2ตัวนะด้านหน้าแล้วก็ด้านบนครับเป็นพัดลมนะครับขนาด 20 มิลลิเมตรนะฮะ 20 มิลลิเมตรครับประดับด้วยไฟ LED สีฟ้า ไฟนี้เปลี่ยนไม่ได้ แต่จะมีเคส 3 รุ่นครับ รุ่นเขียว รุ่นแดง รุ่นฟ้า ก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับผ่านทาง Lazada เนาะสำหรับเจ้าเคสรุ่นนี้ครับ ในส่วนของกระจกเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการเล่นเหลี่ยม ตัดเหลี่ยมตัดมุมออกไปครับ ให้มีลักษณะโค้งมนดูเข้ากับตัวเคสนะครับ จะเป็นลักษณะแบบทรงคิ้วหรือทรงลูกบาศก์ด้านบน จะมีหูหิ้วนะครับที่ออกแบบมาแข็งแรงครับ เป็นหูหิ้วแบบอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงมากๆ ส่วนตัวเคสก็เป็นเคสโลหะนะครับ เหมือนกับวัสดุประกอบเคสทั่วไปนั่นเองนะฮะ ส่วนนี้ ซึ่งครับพัดลมด้านหน้าและก็ด้านบนเนี่ยมีข้อดีคือช่วยในการระบายความร้อนครับ สังเกตด้านหน้าตัวเคสนะครับ จะไม่มีรูอะไรเลยเห็นตะแกรงระบายอากาศ รูดูดลม เพราะว่าตัวนี้ครับจะดูดลมเข้าตัวเคสเนี่ยจากทางด้านข้างนะครับ ซอกๆเนี้ยซอกที่เว้นซอกกระจกที่เว้นว่างไว้นะฮะ มันจะดูดลมเข้าไปนะครับ ดูดลมเข้าไปในเคสปั๊บแล้วก็จะเป่าออกภายด้านบนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการระบายความร้อนนะครับตามหลักเทอร์โมไดนามิกนะครับ อากาศร้อนย่อมเคลื่อนที่ขึ้นที่สูงนะครับ ก็เลยติดพัดลมนะครับทางด้านหน้า แล้วก็ดูดอากาศร้อนภายในเคสออกทางด้านบนนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะยกกระจกสูงขึ้นมาจากพัดลมนะครับทำให้เห็นตัวพัดลมด้วย แล้วก็สามารถระบายลมออกทางนี้ได้ทางนี้ได้นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับการออกแบบเรื่องความเย็นหมดห่วงฮะพัดลมขนาดใหญ่ 2 ตัว ยังกับพัดลมบ้านมาติดเคสกันเลยทีเดียวเนาะในส่วนนี้ครับโอเค กระจกนะครับก็สามารถถอดได้นะครับ จะมีน็อตยึดกระจกทั้งหมด 4 ด้านนะครับ แค่หมุนน็อตออกมานะหมุนครับหมุนครับหมุนครับ จริงๆ ไม่ต้องกลัวกระจกร่วงนะครับ แต่จับไว้ก็ดีนะ เพราะว่าจะมีตัวเดือยครับร้อยเข้ากับรูของกระจกไว้ทำให้สามารถถึงแม้ว่าจะถอดน็อตออกมาเนี่ยก้อนกระจกจะไม่ร่วงออกมาทันทีนะครับ ก็ต้องยกออกมาอีกทีนึง แต่จับไว้เพื่อความชัวร์ครับเผื่อมือไปโดนแล้วมันล้มเนี่ยสังเกตครับปล่อยไว้กระจกไม่ร่วงนะถึงแม้ไม่ไขน็อตนะครับ โอเคยกมาฟับนี่ครับถอดออกมาได้แล้วกระจกเป็นลักษณะสีชานะครับเห็นไหมนี่เลย ถือว่าค่อนข้างดีครับวัสดุกระจกถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากนะโอเคครับตอนนี้เราก็ถอดกระจกครับออกไปทั้งหมด 3 บานแล้วด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเราถอดออกหมดนะครับก็สามารถเปลือยเห็นตัวเคสโดยรวมข้างในได้ แต่ก่อนจะไปดูตัวเคสภายในเนี่ยเราดูในส่วนของพอร์ต connector ด้านบนก่อนนะครับก็จะมีพอร์ตนะครับ USB 3.0 เนี่ยนะครับให้มาทั้งหมด 1 พอร์ตนะครับ USB 2.0 เนี่ยให้มา 2 พอร์ต AUX 3.5 ไมค์ headphone นะครับก็ 2 แจ็คแล้วในส่วนของปุ่ม Reset กับปุ่ม Power นะครับก็จะมีอยู่ด้านบนเช่นกันเนาะซึ่งก็ดูตรงนี้ไม่มือหวาอะไรครับ เน้นแบบความเรียบๆง่ายๆ ตามสไตล์นะครับของตัวเคสนี้ ซึ่งก็เน้นความเรียบง่ายเป็นหลักนะเนาะโอเคนะครับมาดูด้านในกันดีกว่านะนอกจากพัดลมที่โดดเด่นด้านหน้านะครับตัวเคสด้านในเนี่ยก็จะออกแบบมาให้มีความกว้างขวางนะครับสามารถรองรับตัว เมนบอร์ดนะเมนบอร์ดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ MATX นะครับ ITX ATX จนถึงใหญ่กว่า ATX นะครับก็ยังสามารถรองรับเมนบอร์ดตัวนี้ได้เช่นกัน ถือว่าเคสมีขนาดใหญ่มากพอสมควรเลยทีเดียวเนาะในส่วนนี้ครับแล้วสงสัยไหมครับว่าเฮ้ยตรงนี้ติดตั้งเมนบอร์ดแล้ว power supply จะติดตั้งไหนด้านหลังครับด้านหลังเดี๋ยวเราวนไปดูอีกทีหนึ่งเนาะตรงนี้ แต่ในส่วนของ water cooling นะครับสงสัยไหมว่าติดตรงไหนนะครับ water cooling นะครับสามารถติดตั้งหม้อน้ำได้ตรงจุดนี้ครับนี่เลยโซนเครื่องด้านหน้าฝั่งนี้ครับตรงนี้นะติดตั้งหม้อน้ำขนาด 120มิลลิเมตรหรือ 240มิลลิเมตร1ตอนหรือ 2 ตอนได้ 1 ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับชุดระบายความร้อนด้วยน้ำนั่นเองนะ อีกทั้งครับตัวนี้จะเป็นการติดตั้งเมนบอร์ดแบบกลับหัวนะครับสังเกตได้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเปิดฝาเคสทางฝั่งซ้ายมือ นั่นหมายความว่าเมนบอร์ดจะติดตั้งแบบกลับหัวครับนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมเอาเมนบอร์ดมาให้ดู นี่นะครับตัวเมนบอร์ดก็จะมีสายไฟอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยที่มาเป็นสาย front panel ของตัวเคสนะครับเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูก่อนนะ เมนบอร์ดครับก็จะติดตั้งอยู่ในลักษณะนี้นะครับอ่ะวางให้ดูเพื่อเห็นภาพ CPU จะอยู่ข้างล่างนะครับส่วน extension slot ต่างๆ จะอยู่ข้างบนนะครับนั่นหมายความว่าจะเป็นการติดตั้งที่โชว์การ์ดจอให้เห็นแบบเต็มๆตานะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการ์ดจอจะติดตั้งพัดลมหันลงด้านล่าง แต่ครั้งนี้ครับติดตั้งฝั่งซ้ายการ์ดจอจะหันขึ้นด้านบนนะครับทำให้โชว์ตัวพัดลมแบบเต็มๆถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างสวยงามนะครับสำหรับเคสตัวนี้นะผมติดตั้งให้ดูโชว์อีกทีนึงกันนะว่า พอติดตั้งลงเคสแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็อันนี้วางให้ดูเห็นภาพแล้วกันนะ อันนี้เป็นเมนบอร์ดขนาด ATX นะครับก็ถือว่าติดตั้งได้อย่างเต็มพื้นที่สำหรับตัวเคสตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่า หลังจากฝั่งเมนบอร์ดแล้วมาดูฝั่ง Power supply กันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะติดตั้ง Power supply กับ Hard Disk ได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ Power supply เนี่ยเราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่ามันติดตั้งยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น Black Widow 700 วัตต์รุ่นใหม่ล่าสุดเป็น 80 พัทบอลที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้เองนะฮะแต่สำหรับตัว Power supply เนี่ยปกติจะติดตั้งแบบคว่ำลงไงพัดลมหันลงล่างนะครับตัวนี้เป็นหันออกด้านข้าง หรือว่าเป็นการติดตั้งในแนวตั้งนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ประหยัดแล้วฝั่งนี้นะฮะแต่ก็มีข้อดีครับคือมันช่วยให้สามารถเก็บสายไฟได้ง่ายนะครับดู space ของมันครับลึกเข้าไปอ่ะแบบว่าประมาณฝ่ามือเนี่ยนะฮะตัวนี้เป็น space สำหรับจัดสายไฟโดยเฉพาะนะครับไม่ต้องไปตุงๆกันแค่ช่องบางๆไม่ถึงนิ้วนะตัวนี้ที่เหลือเฟือเลยสำหรับการจัดสายไฟนะครับส่วนฮาร์ดดิสก์หลายๆคนคงจะสงสัยว่าแล้วฮาร์ดดิสก์ติดตั้งยังไงนะครับผมก็สงสัยเหมือนกันทีแรก แต่ตอนนี้ครับวิธีการติดตั้งของมันคือ จับฮาร์ดดิสก์ครับสมมติว่านี่เป็น SSD ของเรานะครับก็จะติดตั้งตรงนี้ครับเอาตัวพอร์ต connector ต่างๆนะครับหันขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็จัดการเสียบมันเข้าไป ก็จับมาตั้งตรงนะรูน็อตของ SSD เนี่ยมันก็จะไปตรงกับรูด้านหลังเคสครับเราก็จะการใส่น็อตยึดจากทางด้านหลังเคสเข้าไป เพียงแค่นี้เองก็เป็นการติดตั้ง SSD แบบง่ายๆ นั่นเองนะฮะในส่วนของฮาร์ดดิสก์ครับนี่เลย สมมติฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้วนะครับวิธีการติดตั้งของมันก็ง่ายๆเช่นกันนะครับเพียงแค่หันด้าน connector ตรงนี้นะครับขึ้นด้านบน แล้วก็จัดการวางมันลงเลยครับ ปึ๊บในส่วนนี้รูน็อตก็จะตรงกันพอดีครับกับฮาร์ดดิสก์นี่เลยนะฮะสังเกตดูครับเราก็จัดการยึดน็อตเข้าไปเพียงแค่นี้ก็ติดตั้งได้แบบง่ายๆอยู่ๆไม่ต้องกลัวมันงนเงียนแต่อย่างใดนะซึ่งก็สามารถรองรับตัวฮาร์ดดิสก์ได้ทั้งหมด3ลูกครับลูกแรกติดตรงนี้นะครับลูกถัดมาครับ ติดตรงนี้ นะติดตรงนี้ครับ และอีกลูกนึงครับก็จะติดอยู่ตรงนี้ โอเคนี่เลยนะฮะแล้วสังเกตว่ารูน็อตเนี่ยมันจะตรงกันพอดีครับ2จุดนี้นะฮะจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับก็จากการยึดน็อตเข้าไป เพียงเท่านี้เองสำหรับการติดตั้งฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด3ลูกแล้วก็ SSD ได้อีก2ลูกนั่นเองนะครับส่วนจะติดตั้งมากกว่านี้ก็สามารถไป modify กันได้ก็ตามแต่อยากจะติดครับติดตรงไหนก็ได้ตามใจคุณมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังนี้ก็เรียกได้ว่าแปลกหูแปลกตานะจากที่ว่าไปว่ามันติดตั้งเมนบอร์ดแบบกลับหัวไงทำให้ในส่วนของ PCI slot นะครับติดตั้งอยู่ด้านบนทางนี้นะฮะซึ่งก็จะมี PCI slot มาให้ทั้งหมด7 สล็อตครับก็เรียกได้ว่าครบถ้วนนะฮะตามแบบฉบับของเมนบอร์ด ATX ที่จะมีสล็อตมาให้เยอะแยะมากมายตัวนี้ก็สามารถ support ได้หมดทุกสล็อตเลยทีเดียวนะครับในส่วนนี้และข้างล่างครับก็มี Back IO Panel นะครับสามารถรองรับเมนบอร์ดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะไม่ต้องกลัวว่าซื้อมาแล้วจะใส่ไม่ได้ในส่วนนี้ครับตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับติดตั้งนะครับพัดลมตัวเล็กขนาด 60 มิลลิเมตรนะครับก็ใส่ตรงนี้ได้อีกหนึ่งตัวเช่นกันนั่นเองนะครับส่วน Power supply นะก็ติดตั้งแนวตั้งครับตรงนี้หมุนไว้ด้วยน็อตแบบหัวหมุนครับสามารถใช้มือหมุนออกมาได้โดยไม่ต้องใช้ไขควงแต่อย่างใดนะฮะหมุนด้วยตัวเองได้เลยนะครับไขควงไม่ต้องถือว่านะครับด้านหลังนี่ก็เป็นอะไรที่ดูแปลกตาแตกต่างจากเคสทั่วไปเป็นอย่างมากนะครับในส่วนนี้โอเคครับสำหรับคนที่กังวลว่าซื้อไปแล้วจะติดการ์ดจอนะครับแต่ผมจะวัดพื้นที่ภายในว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับจะได้ไม่ต้องห่วงว่าซื้อการ์ดจอไปใส่แล้วมันจะติดนะอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับตัว Hero K2 นะครับตอนนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่นะ38 เซนติเมตรนะครับ38 เซนติเมตรก็ฟุตกว่าๆเลยทีเดียวนะครับหรือว่า 15 นิ้วนะสำหรับตัวนี้ครับ กับรุ่น Coolman Gorilla นะครับความยาวของมันจะอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับหรือ 1 ฟุตนั่นเองนะ นอกจากนี้นะครับทาง Tsunami เนี่ยเขายังได้เปิด Product ใหม่ครับเป็น Power Supply อีก 2 ตัวนะครับได้แก่ Steampunk นะครับตัวนี้ตัวสีขาวนี่แล้วก็ตัว Black Widow ทางขวามือผมนะครับเดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อนเลยดีกว่าเนาะตัว Black Widow ครับแน่นอนว่ามันต้องดำไง Black Widow ก็แม่ไม้ดำนะครับดูรูปร่างหน้าตาสลากของมันเนี่ยถือว่าออกแบบมาค่อนข้างสวยครับตัวนี้เป็น Power Supply ครับ700 วัตต์ Certificate Bronze ครับผม 80 plus Bronze นะครับก็เป็นขนาดมาตรฐานที่คนทั่วไปนิยมเลือกใช้นะครับเพราะว่า 700 วัตต์นะก็สามารถจ่ายไฟให้กับฮาร์ดดิสก์การ์ดจอต่างๆได้แบบสบายๆการ์ดจอ2ตัวเนี่ยสบายมากเลยครับตรงนี้ส่วนด้านหลังครับตรงนี้ก็จะถูกออกแบบมาดูมีความเป็น gaming นะครับมีความเป็น gaming ซึ่งพัดลมระบายความร้อนเนี่ยเป็นพัดลมขนาด 14 เซนติเมตรครับสำหรับตรงกลางนะครับก็จะเป็นโลโก้ gaming นะครับ First Player นะก็จะมีมาให้ครับถือว่าออกแบบเป็นตราโล่ดูแล้วสวยงามนะครับแต่ปกติแล้วติดตั้งลงเคสแล้วก็ จะเอา power supply นะครับคว่ำหน้าลงก็อาจจะไม่เห็นอะไรมากมายเนาะแต่เพื่อคนอยากเอาไปโชว์ครับก็สามารถโชว์ด้านนี้ได้เช่นกันนะฮะขนาดพัดลม 14 เซนติเมตรนะครับพัดลมใบพัดสีแดงตัวนี้จะไม่มีไฟ LED มาให้นะฮะส่วนด้านข้างครับตรงนี้ก็จะโชว์โลโก้ 80 plus bronze นะครับพร้อมกับ Black Widow พร้อมกับโลโก้ First Player ตรงนี้นี่เองนะฮะส่วนด้านหลังครับแน่นอนว่าตัวนี้เป็น Power Supply แบบ Full Modular ครับซึ่งก็จะให้พอร์ตการเชื่อมต่อมาอย่างเยอะแยะมากมายนะครับมันจะเป็น 24 pin connector นะครับ CPU 8 pin นะแต่ตรงนี้ครับนี่เลยจะมีในส่วนของ 8 pin PCIe นะครับให้มาทั้งหมด 3 พอร์ตด้วยกันนั่นเองนะฮะถือว่าเอาไปขุดบิตคอยน์รองรับการ์ดจอได้พอดี 6 ตัวนะครับสำหรับการ์ดจอ 1050 Ti นะพอดีเลยแค่ Power Supply ตัวเดียวก็เอาอยู่ครับตรงนี้พอร์ตเหลือๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของ SATA และ Molex ครับก็จะให้มาทั้งหมด 6 พอร์ตเช่นกันสำหรับตัวนี้ครับ Black Widow 700 วัตต์ 80 plus bronze นะครับ Full Modular ต่อไปครับกับตัว Steampunk ตัวนี้นะฮะตัว Steampunk เนี่ยก็จะถูกออกแบบมาครับให้แตกต่างจาก Power Supply ทั่วๆไปนะเพราะว่าตัวของมันครับเป็นสีขาวนะครับ Power Supply น้อยอันมากที่จะทำมาเป็นสีขาวนะซึ่งตัวนี้เป็นสีขาวเนี่ยก็จะเน้นความสวยงามครับโดดเด่นนะเอาไปใส่กับเคสสีขาวเนี่ยเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยทีเดียวนะครับด้านหน้าก็จะเป็นสลากครับ Steampunk นะครับพร้อมกับ Certificate อะไรต่างๆมากมาย 80 plus ตัวนี้เป็น 80 plus Silver นะฮะบอกเลยว่าเป็น Certificate ระดับ Silver เลยครับมาตรฐานการจ่ายไฟเนี่ยถือว่าสูงเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเนาะส่วนด้านข้างครับก็จะเป็นโชว์โลโก้ Steampunk ทางด้านนี้นะฮะเป็นตัวที่จะโชว์ออกนอก Case ให้คนทั่วไปเห็นนะครับในส่วนของพัดลมนะ เช่นกันครับก็จะเป็นพัดลมขนาด 14 เซนติเมตรนะพร้อมกับโลโก้ตรงกลางครับ First Player ซึ่งก็ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามเข้ากับตัวสีขาวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะในส่วนนี้และก็ในส่วนของด้านหลังครับตรงนี้ จะมีปุ่มครับปรับไฟ LED แน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับไฟ LED นะครับแบบ RGB ปรับสีได้หลากหลายโหมดเลยทีเดียวเนาะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เขาออกแบบมาเพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับและตัวนี้ครับแน่นอนว่ามันก็เป็น Full Modular ด้วยนะครับก็สามารถเสียบสายถอดสายได้ใช้น้อยก็เสียบน้อยใช้มากก็เสียบมากนะครับตัวนี้ก็จะมี 8 pin นะครับ8 pin PCIe ให้มาทั้งหมด 3 พอร์ตด้วยกันนั่นเองเหมาะสำหรับคนที่เอาไปขุดบิตคอยน์ก็สามารถรองรับได้เช่นกันด้วย Certificate Silver นะสบายๆครับสำหรับ 1050 Ti ทั้งหมด 6 ตัวแค่ Power Supply ตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับเจ้า Steampunk และก็ Black Widow นะครับเป็น Power Supply จากแบรนด์ Tsunami นะฮะซึ่ง Power Supply ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็จะแถมในส่วนของแถบตีนตุ๊กแกครับเอาไว้รัดสายไฟนะฮะให้มาด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก็ได้เห็นวิธีการใช้งานที่อยู่ใน Case แล้วนะครับแถบสีแดงๆนั่นแหละฮะคือแถมมากับ Power Supply นะครับตรงนี้ในส่วนของราคาครับตัวนี้เนี่ย Steampunk นะครับ Steampunk ต้องอยู่ฝั่งนี้เนาะ Steampunk ครับราคาอยู่ที่ 2,950 บาทเท่านั้นสำหรับ 650 วัตต์ 80 Plus Silver นะส่วนตัวนี้ครับ Black Widow นะ 80 Plus Bronze ครับราคาอยู่ที่ 3,200 บาท เป็น 700 วัตต์นะฮะก็ถือว่าเป็น Power Supply ที่น่าสนใจคุ้มค่าน่าหามาใช้งานอีกหนึ่งตัวครับสำหรับ 2 ตัวนี้นะโอเคครับ โอเคนะครับส่วนราคานะครับของเคสทั้ง 2 ตัวนี้นะกับเจ้า Pro Hero K2 นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 1,590 บาทนะฮะส่วนเจ้า Coolman Gorilla นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 2,490 บาทเท่านั้นนั่นเอง ถือว่าเป็นราคาที่ถูกจนเหลือเชื่อ เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ วัสดุการออกแบบแล้วนะครับถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆ สามารถหาซื้อได้นะครับจากทาง Lazada นะครับเพราะว่าทาง Tsunami เนี่ยตีตลาด Lazada ฮะซื้อง่ายสั่งง่ายส่งง่ายนะครับสำหรับ Lazada ตรงนี้ก็ฝากไปด้วยกันสำหรับทั้งเคสแล้วก็ Power Supply ตรงนี้เลยนะครับผมส่วนใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของ Tsunami ครับนะครับทั้ง Gaming Gear เองนะครับ Case Power Supply อุปกรณ์ต่างๆนะครับสามารถเลือกซื้อได้จากแบรนด์ Tsunami ตรงนี้นะสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อเคส Power Supply และ Gaming Gear ของ Tsunami นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada นะเพียงแค่ search หาคำว่า Tsunami ครับแล้วก็จะเจอกับ Tsunami Official Store นะฮะเพียงแค่นี้ก็สามารถสั่งซื้อได้แบบง่ายๆผ่านทาง Lazada นี่เองนะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ครับ Channel NotebookSPEC ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ช็อปง่ายๆช็อปลาซาด้า
This is our identity.